ลาทุกทุกคนไปเรียนต่อ บอกคุณแม่พ่อว่าจะกลับมา ใช้ทุนรัฐบาลไปศึกษา2 ปีกลับมารับหน้าที่ครู เด็กน้อยคอยครูกรรณิการ์กลับ อุศนีไปรับไม่กลับมา นี่คือผลพวงของการศึกษา ครูไม่กลับมา รับหน้าที่ครู กรรณิการ์ โอ้ครูกรรณิการ์